สี่เหตุผลหลักที่ทำให้ที่ดินใน METAVERSE เนี่ยมีราคาสูงขึ้นได้นะครับ ผมสรุปมาให้ สี่ ข้อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรล้วนๆ คือคนที่เข้ามาใน METAVERSE เนี่ยนะเขาก็จะมาซื้อที่ดินเพื่อเก็งกำไร คนกลุ่มเนี่ยก็จะเข้าไปใน METAVERSE ต่างๆนะครับแล้วก็ดูว่าถ้า METAVERSE เนี่ยมันน่าสนใจมันน่าที่จะลงทุนด้วยก็จะไปซื้อที่ดินเนี่ยเก็บไว้แล้วก็ปล่อยขายทีหลัง เพราะฉะนั้นเมื่อที่ดินถูกขายหมดแล้วนะครับคนที่จะมาซื้อต่อเนี่ยก็ต้องซื้อราคาที่แพงขึ้นแน่นอน ก็เป็นการซื้อต่อมือสองนะครับทำให้ที่ดินนั้นน่ะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับข้อที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อพื้นที่สื่อ คือการซื้อที่ดินเนี่ยเปรียบเสมือนการซื้อพื้นที่สื่อนะครับเรามีสินค้าเรามีธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าเราจะพาเข้าสู่ METAVERSE เนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่ที่เราจะเอาสินค้าของเราไปวางนะครับนั่นก็คือการซื้อที่ดินนั่นเอง การซื้อที่ดินเนี่ยก็เปรียบเสมือนการซื้อพื้นที่ให้เราเอาป้ายแบนเนอร์ของเราเนี่ยไปติดนะครับอารมณ์เหมือนป้ายบิลบอร์ดนะเราขับรถผ่านเนี่ยเราเขียนป้ายบิลบอร์ดอยู่ข้างทางถูกไหมเป็นป้ายโฆษณาอะไรต่างๆนะครับวิธีนี้ก็คือการที่ทำให้ user ใน METAVERSE เนี่ยได้รู้จักสินค้าหรือรู้จักธุรกิจของเราในโลกแห่งความเป็นจริง ก็ทำให้ที่ดินแปลงสวยๆเนี่ยสามารถที่จะมีราคาสูงขึ้นได้เหมือนกันนะครับข้อที่สามถ้าที่ดินตรงนั้นน่ะสามารถที่จะเก็บสถิติได้ เรามีตัวเลขวัดผลชัดเจนเลยว่า มีคนเนี่ยเข้ามาเดินในที่ดินของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับอารมณ์เหมือนเราวัด engagement อะนะถ้าเป็นเพจก็คือการวัด engagement ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าเป็นเว็บไซต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนการวัดจำนวนคนคลิกเข้าเว็บไซต์ ดูว่ามันมี traffic มากน้อยแค่ไหน ดูว่ามันมีการทำธุรกรรมเกิดขึ้นบนที่ดินนั้นมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีตัวเลขสูงก็แปลว่าที่ดินตรงนั้นน่ะมีคนนิยมเข้าไปเยอะนะราคาก็จะสูงขึ้นได้ ตัวเลขพวกนี้เขาก็จะเอาไปใช้ต่อในการทำการตลาดทำ marketing ต่อไปนะครับข้อที่สี่เนี่ยก็เป็นเรื่องของความนิยมในแพลตฟอร์ม METAVERSE นั้นๆถ้า METAVERSE นั้นนะทำ marketing นะครับให้คนเนี่ยเข้ามา user เข้ามาใช้แพลตฟอร์มของเขาเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าคนอยากจะเข้าเยอะใช่ไหมคนอยากจะมาเปิดธุรกิจในนั้น คนอยากจะมาสร้างร้านค้าในนั้น คนก็อยากจะได้ที่ดินในนั้นเยอะ ราคาที่ดินโดยรวมเนี่ยก็จะสูงขึ้นได้เหมือนกันนะครับ และนี่ก็คือ สี่ เหตุผลที่ทำให้ที่ดินเนี่ยมันมีมูลค่าจริงๆขึ้นมานั่นเองครับ